เราไปดูวิวเลยค่ะ โอ้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟช้างไทยนะคะ อันนี้ตรงหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศทุ่งนา อ้าว ต้องลงทางไหน ลงทางนี้นะคะ กว้างมากเลยกัน ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะทุกคน ก่อกองไฟไหม วิวสวยมาก ช่วงนี้นะกำลังเขียวๆเนาะ นี่ เดี๋ยวพาไปชมวิวนะคะ มีของที่ระลึกขายด้วยนะคะ อันนี้น้ำผึ้งเนาะ น้ำมันงาไม่ใช่น้ำผึ้ง น้ำมันงานะคะ โอ้มีสินค้าหลายอย่าง ใบย่านาง โอ้ มีหลายอย่าง ย่ามเสื้อนะคะ เมนู เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศร้าน อุ้ยมีนกบิน <laughs>
ว้าว ไปจวดงานเหรอครับ
นี่ วิวสวยมาก
อ๋อโอเค เรียนไอ้ นั่นแหละ
เพราะสองคนนี้ เดี๋ยวจะไปห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ อยู่ทางนี้เลยนะคะ นี่ อยู่บนทางหลวงเลยนะคะ อยู่ตรงนั้นก็ชมวิวได้